ทำงานแข่งกับเวลามากกว่านี้ เร็ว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 จอร์จเร็ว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  มาถ่ายรูปก่อนเร็วเร็วขอก่อน
พี่เปรี้ยว ถ่ายรูป
ขอก่อนขอก่อน
นี่
ขอก่อนขอก่อนเร็วเร็ว จอร์จถ่ายให้มันเร็วถ่ายให้มันไวนะถ่ายไม่ดีจะโดนหักเงินเดือนนะ
เดินไปเร็ว เดินไปเร็ว
ไม่ขอภาพนิ่งก่อน
เร็วเร็ว
ขอแป๊บนึงแป๊บเดียวขอ2 นาทีขอ2 นาทีเร็ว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 
เอาเร็ว
ไปเลยไปเลยไม่เป็นไรไม่เป็นไร
เร็วเร็วพ้นเลยพีเอ็มออกแล้ว พร้อมพร้อมแล้ว
จับกระโปรงไปดีๆสวยเปล่า
พร้อมเร็วหนึ่ง พี่จอร์จอย่าก่อนจีนนะว่ารีบแต่ให้จับรายละเอียดก่อน ได้ได้มาแล้ว
ไม่เขาไม่มีเวลาให้หนู
ปักเนี่ย
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ไม่สวยก็ใช้รูปไม่ได้
เอาปลั๊กคมเอาปลั๊กคม
ปัก
เอาผ้าคลุม
คุณปักไหม ตัดปัก
ไม่เป็นไร
มาพร้อมมาหนึ่งสองสามมาเดี๋ยวมาหนึ่งสองสามหนึ่งสองสามเปลี่ยนท่าไปเรื่อยๆนะพี่กดเรื่อยๆหนึ่งสองสามเปลี่ยนท่าไป
เร็วเร็วดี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 ช่วยกันหน่อย
เร็วหนึ่งสองสามสี่โพสไปโพสไปโพสไป
ล็อกเป้ไว้ล็อกเป้ไว้เปรี้ยว เปรี้ยวไม่ยอมเปรี้ยวไม่ยอมเป้หวานหวานไว้ลูกเออพี่มิกหล่อมีแต่ผู้หญิงแย่งกัน
พี่มีหอมแป้แล้วก็มาหอมเปรี้ยว
นั่นแหละหอมหน่อย
โอเค
หอมเปรี้ยวหน่อยหันไปหอมเปรี้ยวหน่อย
เดี๋ยว
หอมสองคนเลย อ่ะกอดสองคนเลย
เร็ว
สองคนเลย เอ้ย เลยดี
ดีได้แล้ว
มองหน้ากันผู้หญิงมองหน้ากัน ผู้หญิงสองคนมองหน้ากัน
ดี
พี่พิงมองตรงกลางผู้หญิงสองคนมองหน้ากัน
เร็ว
อย่าเล่นไม่อย่าเล่น
ได้โอเค
ไปไปไปพอแล้วเอาไป
ได้พอแล้ว
ได้ไหมรูปอ่ะ
เหลือเฟือ อ้าว มุกไม่เกี่ยว
ฮะฮะฮะอะไรนะ
เปรี้ยวกับมุกเปรี้ยวกับมุกเปรี้ยวกับมุกยังไม่ได้ถ่าย
สองคนนี้ยังไม่พอใช่ไหม
ไปเข้าฉากเอาไปเลย
เอาเข้าฉากหมดเนี่ยแหละ มันบล็อกสามฉากอ่ะ
อ๋อเหรอ
ไปเลยไปไปไป
ร่มอันเดียว เดินเข้าไปในร่ม
รู้แล้วจะหนาว
ไม่มีพี่มุกไม่ใช่หรอ มีหรอ
เฮ้ยแล้วนี่เข้มไปไหนอ่ะเข้มยังไม่มาอีกเหรอ
ยังไม่ถึงครับ
เอาแล้วไม่มีเข้มเหรอ
อยู่เหรอไม่เห็นเลยว่าโอบ
โอบไหลไหมอ่ะ
หนึ่ง อ่ะพร้อมเปรี้ยวตรง มันเห็นปะวะ ไม่ดีนะอ่ะช่างมัน โอเคพร้อมมาหนึ่งสองสาม หนึ่งสองสามดีดี มาขายไม่ออกเอวดีกว่า หนึ่งสองสาม ดีสวย
ทุกคน ทำไมเป็นไร เห็นพี่หายใจไม่ออก มองไปตอนประมาณนี้ มันจริงๆมันมองไกลมันทะเลอะทะเล ทะเลที่โลกคือ มุกมาจากตรงนี้ด้วย
โอ้
ยกภาระมาไว้ที่หนูอีก
อลิสรู้แล้วจะหนาว
แบ่งเงินหนักมาก ไม่กล้าขยับไปไหนเลย
เป็นล้านเนี่ยตอนเนี้ย
เป็นล้านหรือ
ล้านบาท
หลาย
มุกแม่ไม่ได้เข้าท่า
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมีสิทธิ์ว่าอะไรมุกดา
โอ้นมุกมัน
มุกเล่นมุก
มุกนี่เข้าท่าอยู่แล้ว
ออกมาแล้วรู้แล้วจะด่ามาแล้วจ้า
เราให้ดูแค่นี้ สำหรับเบื้องหลังวันนี้แดดร้อนมาก ใกล้ละ ใกล้เสร็จละ ใกล้จริงๆโอ้ยแดด ขอไปหน้ามอนิเตอร์ก่อน โอ้ยแดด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  โอ้ย แต่มีแดดก็ดีกว่ามีฝนนะ ใกล้ละใกล้ละใกล้ละ ใกล้ไปดูแล้วครับพ่อจ๋ายังไม่มาครับ พ่อจ๋ายังไม่มาฮะ สวัสดีค่ะ วันนี้แฟนคลับที่อเมริกาน่ารักมากส่งอันนี้มาให้ อันนี้หนิง อันนี้พี่มิก ปูเป้ เปรี้ยว เข้มมุก พี่ต่อ สวัสดีค่ะ แฟนคลับน่ารักมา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 กถึงมากที่สุด โอ้โหดูแสงในมอนิเตอร์ดิโคตรสวยเลย
เออให้เขาพูดได้เชื่อกูเถอะอย่าไปว่าเขากูด่าอีก ต่อ
เอ็ม พี่ว่าเอาโบออก พออยู่ในมอนิเตอร์แล้วโบไม่สวย
พี่เอออย่างเงี้ย
แต่วิก็กำลังจะเป็นแม่ของลูกคุณกันเหมือนกันนะ
ปั๊บมองมองมองแล้วมาลองเออใช่ไหมเสร็จปั๊บ เดินมาพี่ เดินมา
คุณมุกดาเอาไปกินนะคะฉากเนี้ยเอาโบคุณปูเป้ออก คุณหัสวียังไม่มานะคะ ไปละ ขอไปจัดการหน้ามอนิเตอร์ก่อนนะคะ เวลาทำงานไม่ค่อยกลัวดำเลยอะ แต่ว่าต้องระวังดำเนาะใกล้ปิดกล้องแล้วค่ะ
เป็นไงบ้างครับครับ
วันนี้แล้วก็ เหลือวันพุธอีกวันหนึ่งแล้วก็เหลือติ่งคิวของน้องมิวอีก 2-3 ฉาก อีกทีเดือนสิงหาเลยค่ะ ใกล้แล้วค่ะ ไปละฝากกดไลค์กดแชร์นะคะแฮชแท็กบ่วงวิมาลาให้ด้วยนะคะถ้าใครอยากดูเร็วๆ ฝากไว้ด้วยนะคะ
เปรี้ยว
เดี๋ยวเข้มมาตอนบ่ายเดี๋ยวมาไลฟ์ให้ดูใหม่ค่ะ